วันนี้เราจะมาวาดโดเรม่อนกันนะคะ เราจะเริ่มจากการเตรียมกระดาษเลย ก่อนที่เราจะเตรียมกระดาษ หมายความว่าอันนี้เราจะทำสีน้ำกันค่ะ สีน้ำโดเรม่อนนะคะ เราจะต้องขึงกระดาษบนกระดานก่อน เพราะว่ากระดาษสีน้ำเนี่ยเวลาโดนน้ำแล้วเนี่ย ไม่ว่าเป็นกระดาษสีน้ำหรือสีอะไรก็ตาม กระดาษอะไรก็ตามเนี่ย มันจะย่น ฉะนั้นขณะที่มันเปียกและคืนตัวเนี่ย มันจะบิดไปบิดมา แล้ว เราจะกำหนดไม่ได้เลยว่ามันจะบิดไปทางไหน เพราะฉะนั้นเราจะต้องติดสกอตเทปก่อน โดยใช้เทปกาวหนังไก่เนี่ยค่ะ ล็อกมุมมาด้วยสกอตเทปเล็กๆก่อนนะคะ จะได้ไม่เคลื่อนไปเคลื่อนมา ตัดเป็นสี่ชิ้นเล็กๆ ติดไปตามมุมนะคะ สี่มุมเลย เสร็จแล้วก็นำเทปหนังไก่เนี่ยค่ะ ความกว้างประมาณนิ้วครึ่ง ติดแถบ โดยรอบนี้สี่ด้าน ให้เข้าไปในกระดาษเนี่ยครึ่งเซน เสร็จแล้วเราก็หมุนด้านนี้ จะได้ติดสะดวกขึ้นนะคะ เอามือลูบไล่ลมให้หมดนะคะ ถ้าไม่มีลมเนี่ย กระดาษจะติดแน่นขึ้น พอเราได้กระดาษแล้วใช่ไหมคะ ถึงกระดาษบนกระดานแล้ว เราก็เอากระดาษหนังไก่เนี่ยวาง เพื่อให้เวลาเราวาดสีน้ำมันจะเทลงมา ขั้นต่อไปคือการร่าง เราจะวางตำแหน่งนะคะ ให้โดเรม่อนอยู่ช่วงบน แล้วก็หมวก นี่ค่ะ โดเรม่อนอยู่ช่วงบน แล้วก็หมวกอยู่ช่วงล่าง โดเรม่อนเนี่ยจะเป็นหัวเขาจะเป็นวงกลม พยายามว่าฝึกวาดวงกลมทุกวันนะคะเยอะๆวาดจนกว่าจะกลมหมุนไปอย่างเงี้ยค่ะ หมุนไปเรื่อยๆจนกว่าจะกลม แล้วเราก็เลือกเส้นที่กลมที่สุดเอาไว้ อันนี้ก็จะเป็นวงรี อันนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น ปลอกคอ ตัวนี้คือส่วนส่วนหัวด้านบน โดเรม่อนตัวนี้จะหันข้างนิดนึง มองไปบนท้องฟ้า จะสังเกตได้ว่าโดเรม่อนจริงๆบางทีก็ไม่ได้กลมเป๊ะหรอก เขาก็มีเหลี่ยมๆอะไรของเขาที่เขาวาดให้ดูการ์ตูนการ์ตูนมีอารมณ์บ้าง อันนี้ขอหลับตานะคะ ทำท่าสบายใจ อันนี้ก็เป็นแขนด้านด้านหลังค่ะ อันนี้เป็น ที่เท้าแขนไว้ อันนี้เป็นเท้า นี่ต้องเดินมาหน่อยนึงค่ะ ได้เห็นขาตรงนี้ อันนี้ก็เป็นปลอกคอ กระดิ่ง มีหน้าท้องนะคะ อันนี้ก็เอาก้นเหลือบมาหน่อยนึง ก้นนั่งอยู่ กระเป๋า กระเป๋าวิเศษ หัวจะออกในทางกลมดีๆนิดนึง พอได้ตามนี้แล้วเราก็วาด หมวก เป็นวงกลมซ้อนกัน แล้วก็เขียนด้านบนของหมวก เดี๋ยวเราค่อยมาเลือกเส้นที่เราต้องการอีกทีนะคะ เนี่ยพอเราร่างคร่าวๆแล้ว ทีนี้เราก็เติมรายละเอียดลงไป โดเรม่อนก็มีหนวดด้วยใช่ไหมคะ ข้างละสามเส้น พอเราได้ตามนี้แล้ว เราก็จะมาลงเส้นที่เราต้องการ ให้ชัดเจนขึ้น เวลาลากเส้นนะคะ ตรงไหนคิดว่าโดนแสงเราก็เบาหน่อย ตรงไหนไม่โดนแสงเราก็เข้ม กดหนักถึงนี้ อันนี้เป็นรอยเอ่อหมวกสานนะคะ แล้วก็เติมลงไปนิดหน่อย ทีนี้เราก็ได้อย่างนี้นะคะ พร้อมจะลงสีแล้ว สีที่ต้องเตรียมคือตัวของโดเรม่อนเองคือสีฟ้า บีบออกมาไม่ต้องเยอะค่ะ สีของพื้นก็จะมี สีเขียวอ่อน มีสีเหลือง สีเขียวอ่อน แล้วก็สีเขียวแก่นะคะ อ่ะทีนี้มาถึงตอนระบายสีนะคะ ทีนี้ครูวาดโดเรม่อนไว้สองตัว แต่ครูดูแล้วเนี่ยครูชอบรูปนี้มากกว่า งั้นครูจะลงสีรูปนี้นะคะ อย่างแรกคือใช้น้ำสะอาด สีน้ำนะคะต้องสะอาด อย่าบอกว่าศิลปะนะคะ เราทำศิลปะกันค่ะ ทีนี้ สิ่งที่ต้องทำคือ เราจะทำ background ก่อน หมายถึงว่าทำด้านหลังก่อน เห็นไหมคะ อันนี้เราจะลงด้วยน้ำก่อนหนึ่งรอบ โดยที่เราจะไม่ลงตัวให้โดนตัวโดเรม่อนกับหมวก ใช้น้ำเปล่านะคะ ระบาย เวลาที่เราระบายมาชิดกับตัวการ์ตูนเนี่ย เราจะกั้นกั้นหายใจนะคะ แล้วลากไป ยกยกพู่กันนะคะให้ตรง แล้วก็ระบายน้ำไป ไม่ให้เข้าไปในตัวการ์ตูน ทำให้ทั่วนะคะ เราก็เอียงดูว่าส่วนไหนยังไม่โดนน้ำมั่งเราก็ปาดไป ป้ายไปให้ทั่ว เวลาเราเอียงเนี่ยแสงสะท้อนเราก็เห็นว่าอันไหนที่ไม่ใช่ท้อนมันก็คือยังไม่เปียก ระหว่างที่เรารอสักครู่ให้กระดาษมันหมาดๆนะคะ เราจะมาดูในกระดาษนี่ ในจานสีเนี่ยค่ะ เราจะลงด้วยสีเหลืองก่อนไปรอบๆโดยเอาน้ำหยอด สีเก่าเนี่ยที่มีอยู่แล้ว สีน้ำดีตรงที่ว่าถ้าเราใช้เหลือแล้วเราสามารถเก็บได้ถ้าเราใช้แบบมีฝาอย่างนี้นะคะ พอเราได้สีเหลือง เราก็ลง ลงไปในระยะไกลนะคะ แล้วก็ ตอนนี้เราต้องการสีอ่อนอยู่ นี่เราก็ใช้สี เขียวอ่อน เราใช้วิธีแตะแตะแตะนะคะ เพราะเราต้องการให้ดูแบบว่ามีความนุ่มของของหญ้าอยู่ แต่ก็ใช้สีเขียวที่เข้มขึ้น ใส่น้ำนิดนึง เพิ่มสีนะคะ สีที่เข้มกว่า แต่อันนี้สีมันจะดูจัดเกินไป ไม่ค่อยสวย สิ่งที่เราทำคือเอาสีตรงข้าม คือสีแดง เข้ามาช่วย ใส่ลงไปในสีเขียวนิดนึง มันก็จะฆ่าตัวสี หมายถึงว่ามันจะไม่ไม่สดเกินไป นะคะครูเอาสีเนี่ย สีแดงใส่ลงไปในสีเขียว สีเขียวก็จะดูไม่สดมาก พอเราได้แล้ว เราก็ป้ายลงไป ในส่วนที่เป็นเงานะคะ อันนี้ ขอเปลี่ยนท่านั่งหน่อยไม่ค่อยถนัด มันจะเป็นเงาตกทอด เพราะแสงมันจะมาทางนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นเงาตกทอดจะต้องอยู่ด้านตรงข้าม มีกั้นหายใจนะคะ แล้วปาด เติมเฉพาะส่วนที่ติดกับดินนะคะ ทีนี้ ในส่วนอื่น เราก็ทำให้เป็น เหมือนเป็นพุ่ม พอเราทำ background เสร็จแล้วนะคะ background ที่เราทำเนี่ยเขาเรียกว่าเทคนิคเปียกบนเปียกคือเอาน้ำลงก่อน แล้วก็เอาสีแต่ละสีที่เราลงอ่อนแก่เนี่ยลงไปในนี้ แล้วก็ค่อยตกแต่งทีหลัง เดี๋ยวพอแห้งแล้วเราก็จะเพิ่ม เอ่อริ้วรอยของต้นหญ้ามากขึ้น ทีนี้ เรามาดู ว่าสีไหนที่เหลือเนี่ย ไอตัวโดเรมอนกับ หมวกเนี่ยสีอ่อนที่สุด เราจะเห็นว่า สีของ สีของเอ่อ เท้ามือแล้วก็หมวกนะคะ ออกไปทางเหลืองๆ เพราะฉะนั้น เดี๋ยว อันนี้น้ำขุ่นนะคะ ต้องไปเปลี่ยนน้ำใหม่ เราต้องล้างทั้งหมด แล้วก็เช็ดให้แห้ง เดี๋ยวไปเปลี่ยนน้ำใหม่นะคะ อันนี้ครูเปลี่ยนน้ำมาแล้ว เราก็จะเริ่ม จากเท้าและมือก่อน ครูจะได้สีเหลือง อันนี้ค่ะ ระบายใส่น้ำเยอะหน่อย แล้วก็ระบายไปที่เท้า มือ แล้วครูก็ระบายไปที่หมวกด้วย แต่หมวกนี่ครูขอใช้พู่กันอันใหญ่ เพราะครูไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ ใส่น้ำอีกนิดนะคะ ระบายไปทั่วๆก่อน พอได้ตามนี้แล้ว ใช้สีเหลืองที่เข้มขึ้น แตะเป็นเงาข้างๆค่ะ อันนี้ก็เหมือนกันหมวกเราก็แตะเป็นเงาข้างๆ พอได้แล้วเราก็ใช้สีน้ำตาล ผสมสีเหลืองนิดนึง เอาโอ๊กๆนะคะ แล้วก็ปาดเป็นหมวก อืม พอเราได้ตามนี้แล้ว เราก็มาดู กระดิ่ง กระดิ่งจะเป็นสีทองใช่ไหมคะปกติ เพราะฉะนั้นเราต้องลงสีเหลืองก่อน เอาเหลืองออกอกเนี่ยนะคะ ลงเสร็จก็ใช้สีน้ำตาลช่วย ใส่น้ำไปนิดนึงนะคะ ถ้าระบายไม่ค่อยติดให้ใช้วิธีใช้วิธีจุดค่ะ ล้างให้สะอาด ใช้พู่กันนะคะ แล้วปาดตรงนี้ให้มันมีไฮไลท์นิดนึง ไม่พอก็เอาอีกที่หนึ่ง นี่มาดูที่จมูก แล้วจมูกก็สีแดงมันสีเข้มครูจะให้ทำทีหลัง เพราะงั้นให้มาดูตรงนี้ก่อน ตรง สีฟ้าที่ตัวโดเรม่อน หรือใช้น้ำเยอะนิดนึงนะคะ เพราะตรงนี้เป็น เอ่อ เป็นช่วงแสงเข้ามา เพราะฉะนั้นเราใส่น้ำเยอะนิดนึง นี่ก็แตะสีเพิ่มนะคะ เพราะช่วงนี้จะเป็นช่วงเงา ตรงนี้ต้องกั้นหายใจนะคะ ยกพู่กันให้ตั้ง แล้วก็กั้นหายใจ อันนี้เหมือนกัน อันนี้อยู่ในช่วงของเงา เพราะฉะนั้นสีมันจะเข้ม อันนี้สีพอดีสีเหลืองตรงนี้แห้งไม่สนิท เพราะฉะนั้นเราจุ่มน้ำ เอาพู่กันจุ่มน้ำนะคะ เช็ดให้แห้งแล้วก็ปาดออก นิดนึง เดี๋ยวใช้ดินสอมาตัดทีหลัง เติมสีด้านนี้ ตรงนี้โดนแสงนิดหน่อย แล้วก็ปาด เราก็จะได้โดเรม่อน ทีนี้ เหลือจมูกใช่ไหมคะ จมูกเราก็ ใช้สีแดง เหลือจมูกกับเหลือ เอ่อ อะไรสายคาดคอที่เป็นกระดิ่ง เว้นขาวนะคะ ที่วงไว้เนี่ยเว้นขาวไว้ ระบายให้เต็มก่อน ในช่วงของเงาใช่ไหมคะ เราก็จะใช้สีตรงข้าม อันนี้คือสีแดงนะคะ สีตรงข้ามก็คือสีเขียว ใส่ไม่ได้สีเขียวหน่อยนึงสีมันก็จะหม่นลง จะไม่แดงจัดเหมือนที่นี้ ทีนี้เราก็ทำเป็นสีของเงา พอเราได้แบบนี้ปั๊บ เราก็เติม หญ้า เอาสีน้ำตาลมาช่วยนะคะ จะได้หม่นหม่นนิดนึง อันนี้ ก็เสร็จอย่างนี้ค่ะ แล้วด้านนี้ครูทำไว้สองด้าน โดเรม่อนของครู โอเคนะคะ ไม่ยากเกินไป